สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคน มื้อนี้สิพามาตำป่นจั๊กจั่นใส่มะเขือเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เฮาก็สิมีบักพริก หอมแดง กระเทียม แล้วก็จั๊กจั่นจ้ะ อันนี้ต้มไปพร้อมกับมะเขือ นี่จ้ะ มะเขือ มา เฮามาตำกันเลย ตำพริกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ได้ประมาณส่ำนี้ เอาจั๊กจั่นลงเลยนะจ๊ะพี่น้อง แล้วก็ตำ ตำ ตำ อันนี้สิมาแบบตำ ตำใส่มะเขือ มะเขือต้มเนาะ ต้มใส่น้ำปลาร้า หอมๆ อันที่ก้อยก็ก้อยไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จั๊กจั่นโตแม่นี่ เวลาเฮาตำไปนี่มันสิเป็นมันๆ ใส่กันก่อพี่น้อง ตำเร็ว ตำเร็วก็บ่ได้ เดี๋ยวน้ำมันสิกระเด็นใส่ตา อันจั๊กจั่นเฮาก็ตำละเอียด ตำแหลกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ใส่มะเขือลง ใส่มะเขือลงไปโลด มะเขือเฮาบ่ต้องตำให้มันแหลกคักเนาะ มันสิบ่แซ่บ เฮ็ดบ้านๆ พอได้คุ้ยเวลาเฮากินเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ แล้วเฮาก็สิปรุงรสก่อน ค่อยเอาหอมใส่ ผงนัว แล้วก็ข้าวคั่วนิดหน่อยจ้า หอมๆ ย้านมันบ่เผ็ดพี่น้อง ใส่บักพริกก่อนนะ จักหน่อย ใส่พริกป่นลงไป เพิ่มความหอม นี่จ้ะ แล้วเราก็ตำอีกจักหน่อยให้มันเข้ากัน ซื้อสากใหม่แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย เป็นตาแซ่บเด้บัดเนี่ย เห็นบ่ พอเฮาอันนี้แล้ว เดี๋ยวสิใส่น้ำปลาร้าต้มเนาะ น้ำปลาร้าที่ต้มไว้ นี่นะ น้ำปลาร้า น้ำปลาแดก ที่ต้มใส่กับมะเขือกับจั๊กจั่นเนาะพี่น้อง ประมาณนี้ก่อน แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน โอ้ เป็นตาแซ่บคัก เดี๋ยวขอชิมมันก่อนเนาะ แซ่บๆ เอาหอมใส่ หอมแดงซอยไว้ล่ะพี่น้อง ใส่ลงไป อันนี้ก็สิมีต้นหอม มีผักแพว มีสะระแหน่เนาะ มักหอมหยังก็ใส่ไปจ้ะ แบบบ้านๆเลย บ่ต้องซอยใส่เขียง แต่หั้นระวังมือแหน่ พอ เอาไว้กินกับ แล้วก็ยั่วยั่วยั่วให้เข้ากันเนาะจ้ะพี่น้อง ความนัวความแซ่บเรียบร้อย เนี่ยแล้วเราตักใส่ถ้วยไปกิน นี่จ้ะพี่น้องจ๋า เนี่ย เสร็จเรียบร้อย เสียไปกินกับอันนี้เนาะ ไอ้หมากมะระขี้นก กับไอ้ยอดมันจ้ะพี่น้อง กินกับข้าวเนี่ย เข้ากันดีคัก แล้วก็ต้มไข่ ไปกินข้าวกันนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับครัวเตาฟืนแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ